คลิปนี้เราจะทำการคุยถึงฮาคุบะแบบเน้นๆล้วนๆเนื้อๆมันดีไม่ดียังไง เดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนนะครับว่ามีคนขอมาว่าก่อนหน้านี้ผมทำเป็นตัวบุ๊กไปแล้วลงเมื่อวานนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีคนขอมาว่าเอ้ยพี่ขอฮาคุบะบ้าง เพราะเนื่องจากว่าเป็นตัว legend ในรอบที่แล้ว ดังนั้นคนก็เลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไงนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการสรุปก็ดั้งเดิมคล้ายๆกับบุ๊กเลยนะฮะเหรียญ sup และก็สามารถเล่น main ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาอย่างแรกเลยเนี่ยสำหรับ sup เนี่ยเอากันตรงๆก่อนไม่เหมาะนะครับ เนื่องจากว่าสีน้ำเงินเนี่ยมีหลายตัวมากๆที่สามารถเป็น sup มันดีกว่าฮาคุบะ อันนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับ อันดับต่อมาในส่วนของเหรียญของตัวฮาคุบะ ก็ต้องคุยกันตามตรงอีกแล้วว่าเหรียญมันก็มันสายวิ่งอะเนาะเหรียญมันก็ตรงตัวนะ เอากันตรงๆ แต่ถามว่าเหมาะไหม ชัดเจนนะครับ ไม่เหมาะอีกแล้ว เพราะว่ามันมีเหรียญเซตอื่นที่ดีกว่านั้น นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเซตเหรียญให้สำหรับตัวละครนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยถึงการเล่น main ของตัวฮาคุบะก่อนว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลักๆเลยเนี่ยฮาคุบะที่ผมมองว่ามันดีมากๆเนี่ยคือ skill ที่หนึ่งเหตุผลเป็นดังนี้ครับ อย่างแรก อันเนี้ยสูงสุด เก้า ดอกชัดเจนนะครับ อยากให้เห็นถึงตรงนี้ก่อน เจ็ดสิบเก้า ดอกรวมๆกันคร่าวๆคือ หกร้อย ดอกสุดท้ายก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ซึ่งมันจะไม่ต่างกับไคโดใช้ skill หนึ่งโดดลงหัวมันแรงมากๆ อยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือไว้เป็น skill เอาไว้ฆ่าได้เลยแหละ และถ้าบิ๊กมัมโดนแบบเอ่อตายได้อะอะพูดพูดแบบนี้เลยดีกว่า มีสิทธิ์ตายนะครับ แต่มีวงเล็บว่าต้อง skill สองเพื่อให้มึนก่อน จากนั้นค่อยใช้ skill หนึ่ง บิ๊กมัมมีสิทธิ์ตายถ้าโดนชุดเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้มาต่อถึง skill ที่สองแรงพอกันเลยฮะแปดร้อยบวกหกร้อยโดยเฉลี่ยคือ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่ามันไม่ได้มีแบบตีไม่สนลด damage นะครับ ก็แรงพอตัว โอ้โหอย่าไม่น่าแรงพอตัว <laughs> เรียกแรงดีกว่า เออ เรียกเรียกว่าแรงเลยดีกว่า อ่ะ โอเค และอันดับต่อมาอยากให้ดูถึง cooldown ด้วยแค่ ยี่สิบ วิ แล้วก็อ่า skill สองอยู่ที่ ยี่สิบแปด วิ ถามว่านานไหมไม่นานเลยนะครับ ถ้าเราใส่ลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเหลือแค่ประมาณ สิบห้า วิเองเท่านั้น และไอตอนที่ใช้ skill อยู่เนี่ย น่าจะวนๆอยู่ สาม วิได้นะ ที่ผมคำนวณนะ stun stun อย่างนั้นนะอยู่ สาม วิ รวมเข้าไปด้วยก็น่าจะหลังใช้เสร็จหนึ่งที cooldown น่าจะเหลือแค่ สิบเอ็ด สิบสอง วิเท่านั้นเอง เออ ถือว่าเป็นโอเคอะไม่รู้สิ ผมมองว่าโอเคนะ โอเคมากๆสำหรับ damage ของมัน อันดับต่อมานะครับ เมื่อเพื่อนในทีมถูกฆ่าหรือถูก เค โอ ย่น skill หนึ่งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่า cooldown ของมันไวมาก เห็นป่ะ และเนี่ยมันก็เน้นที่ skill หนึ่งอีก skill หนึ่งไวฆ่า และ skill หนึ่งก็ cooldown ไวด้วย และมี damage ด้วย เคลียร์ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนึงนะ แล้วก็กันสถานะทุกอย่าง อ่า ถ้าให้สรุปก็คล้ายๆตัวยามาโตะครับ ยกเว้นว่าโดนพวก อ่า อะไรนะ โดนสถานะ เออ ถ้าโดนสถานะก็เรียบร้อยนะครับ เปลอส หรืออะไรเงี้ยก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะ ไม่รอด แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันดีก็คือ ดึงธงเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไวมากๆอ่าคล้ายๆกับตัวมาโก้เขียวนั่นเองนะครับและย่น skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกคือเหมือนตัวนี้มันเน้นที่ skill หนึ่งจริงๆอ่ะก็จากที่เห็นเคลียร์ไหมเออแล้วก็ฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ พอ skill หนึ่งโดนหลายดอกมันแรงและก็ยังสามารถทำให้เด้งเลือดตัวเองรัวๆได้อีก เห็นไหมชัดเจนนะปกติเนี่ยสายวิ่งจะเด้งเลือดก็ต่อเมื่อดึงธงซึ่งมันเสียเปรียบมากอันนี้อยากให้เข้าใจเห็นภาพก่อน แต่ฮาคุบะเป็นสายวิ่งตัวเดียวที่ตอนใช้ skill หนึ่งตอนมึนแล้วมันจะเด้งเลือดแบบรัวๆเลยนั่นเอง อ่ะชัดเจนนะที่เหลือถามว่ามีอะไรมากไหมไม่ส่วนตัวผมมองว่าไม่แล้ว เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงประเด็นหลักๆเมื่อกี้บอกถึงคุณสมบัติไปแล้วเนาะเรามาคุยถึงรายละเอียดก่อนฮาคุบะเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ามัน stun ได้ และไอ้ skill ที่ดีคือ skill ที่หนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่อธิบายไปทุกคนน่าจะเห็นภาพนะครับ และประเด็นก็คือว่าพอมันใช้ skill ที่หนึ่งวงเล็บต้องติด stun ถึงจะเด้งเลือดดังนั้นหมายความว่ามันแพ้ตัวที่กันสถานะครับอันนี้คือโคตรชัดเจนเลยเอาไปเห็นภาพที่สุดก็น่าจะมีแค่ตัวเดียวเนาะตัวไหนตัวไหนตัวไหนครับผมแน่นอนแชง แชงเขียวครับแพ้ตัวเดียวเลย ส่วนตัวอื่นเล่นได้หมดส่วนตัวผมมองแบบนี้นะยกเว้นยกเว้นสายโล่เช่นไคโดโล ดอน จินเบมันอาถ้าอย่างล่าสุดก็บุ๊กอะไรเงี้ยคือตัวตัวที่มันกันสถานะได้อะหรือว่าจะเป็นในส่วนของบูเลก็ได้เห็นไหม มันหลายตัวครับที่ถ้าอยู่ในธงแล้วมันจะกันสถานะเมื่อธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ในส่วนเนี้ยไม่นับแม่ใหญ่หรือบิ๊กบัมนะครับดังนั้นหมายความว่าฮาคุบะถ้าเราเห็นโล่หรือสายหมัดสายวิ่งตัวไหนก็ตามที่ไม่มีกันสถานะ บวกได้ทุกตัวครับและตัวที่กันสถานะได้มันมีแค่ไม่กี่ตัวเอากันตรงๆก่อน เนาะดังนั้นผมก็เลยมองว่าเป็นตัวที่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ทีนี้ผมอยากให้เปลี่ยนมุมมองนิดนึงครับว่า ฮาคุบะอย่ามองว่ามันเป็นสายวิ่งนะ มองว่ามันเป็นสายหมัดนะครับก่อนที่คุณจะไปดึงธงคือเอางี้มุมมองอ่ะพอพอพอว่าถ้าเรารู้มุมมองแล้วเนี่ยอัตราในการเล่นอ่ะสไตล์อ่ะมันมันจะเล่นถูกแนวครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเล่นเป็นยามาโตะเราใช้ skill สองเพื่อเคาน์เตอร์ได้และออกกระเด็นออกนอกธงเราจะทำการดึงธงเลยทันทีเคลียร์ไหม แต่ฮาคุบะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับฮาคุบะเป็นแนวใช้ skill สองก่อนเปิดพอติดมือปุ๊บ skill หนึ่งต่อ หนึ่งชุดมีโอกาสตายสูงมากๆหลังตายเสร็จค่อยดึงธง เคลียร์ป่ะคือคือมันจะเป็นแนวนี้ครับคือฆ่าก่อนแล้วค่อยดึงธงแต่ถามว่าหลังซัดปิวออกไปแล้วเนี่ยดึงธงก่อนสักระยะหนึ่งได้ไหมได้อยู่แล้วถ้าธงเหลือครึ่งครึ่งธงอ่ะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดึงไปเลยยังไงยังไงก็ได้แน่นอนเห็นไหมเออดังนั้นตัวละครมันเป็นแบบนี้ครับก็ผมเลยอยากให้แบบมันคือสายหมัดที่ดึงธงไวเหมือนสายวิ่ง เคลียร์นะพอถ้าเรารู้แบบนี้เราก็จะสามารถใส่ op ได้ถูก op ของมันคืออะไรบ้างส่วนตัวที่ผมมองเวลาใส่ op เนี่ยเราก็ต้องมาดูถึงสถานะของตัวละครก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง จากที่เราเห็นเนี่ย หมายว่ามันไม่มีเพิ่ม def เลย เคลียร์ป่ะเออแต่ว่าเนี่ยมันมีลด damage ตรงนี้เสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเด้งเลือดทุกครั้งที่ ติดมึน มันมีทั้งสองอย่างเลยแต่ว่ามันเป็นตัวที่มี damage ด้วยดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำได้ดีที่สุดนะครับก็คือ อ่าโจมโจมตีสี่อันนี้มาแน่นอนละ เลือดสามเกาะสองอันนี้คือที่ผมแนะนำนะถ้าเป็นผมจะเล่นแบบนี้ หลักการนี้เหมือนกับตัวไคโดเลยครับก็คือ เน้นเน้นเลือดบ้างแต่ตีแรงเนี่ยต้องเอาไว้ก่อนเพราะมันเป็นสายวิ่งที่เน้นฆ่า ใช่ไหมแล้วก็มีเกาะหน่อยติดติดมาหน่อย ครับเนี่ยมันเป็นแนวเดียวกันเลยครับไม่ต่างกันเลยอ่ะพอเราคุยถึงงั้นเสร็จปั๊บเราก็ต้องมาคุยถึงเซตเหรียญด้วยถ้าถามผมนะ ถามผมก็ต้องเป็นสามไคโดครับไม่รอดก็มันชัดเจนตั้งขนาดนี้ครับก็ดึงธงได้แล้วก็ย่น skill หนึ่งอีกใช่ไหมล่ะแล้วก็ดึงธงเสร็จก็กันธงได้สักเล็กน้อยเพราะว่าตอนที่อยู่ธงศัตรูเนี่ยได้รับ damage ลดลดลงด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะก็มัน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 เป็นสายบู๊อ่ะเออหลังดึงธงได้เสร็จก็กันธงอีกสักเล็กน้อยอยู่สักแป๊บนึงอะไรเงี้ยโดนตีก็ย่น skill หนึ่งเพราะว่าตัวเน้น skill หนึ่ง ดังนั้นไอเซตเนี้ยมันเลยเหมาะครับสำหรับตัว อ่าผมบอกว่าแยกเนาะสำหรับตัวละครที่เน้น skill สองก็เป็นเซตนี้เห็นไหมมันแยกเซตกันนะครับสำหรับสายวิ่งก็หวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะสำหรับตัวละครแล้วก็แพ้อะไรสู้อะไรได้บ้าง เอาละทีนี้เดี๋ยวมาในส่วนสุดท้ายแล้วว่า ฮาคุบะควรมีควรปั้นดีไหมควรเป็นอะไรยังไงไหมเดี๋ยวผมจะสรุปคล้ายๆกับตัวบุ๊กนะครับอย่างตัวบุ๊กเนี่ยผมก็ไปสรุปเทียบเทียบกับสายวิ่งหลายๆตัวเอ้ยสายโล่หลายๆตัวนะว่าแบบตัวนี้กันอย่างนี้ได้ตัวนี้กันอย่างนี้ได้ตัวนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมจะสรุปฮาคุบะแบบนี้ฮาคุบะเป็นสายหมัด ที่ดึงธงไว และสามารถฆ่าได้ทุกตัวที่ไม่มีการสถานะเคลียร์นะครับตรงนี้ถ้าตัวไหนมีกันสถานะอย่าไปเล่นถ้าไม่มีเล่นได้ทุกตัวเนี่ยคือข้อสรุปทีนี้เราก็มาดูว่าอ่ะเอ้ยตัวไหนแม่งกันสถานะได้วะสมมุติเป็นอาคาอาคากันสถานะได้ก็จริงแต่ถามว่า มัน สู้กับฮาคุบะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ กันได้แต่สู้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ป่ะเอาใหม่เป็นช้างเขียวอันนี้ฮาคุบะแพ้แน่นอนยิ่งตียิ่งเลือดเด้ง โอเคนะ อันดับต่อมาสมมุติถ้าเราเจอพวกไคโดโลเจอดอนเจอ อย่างอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้บูเลหรืออะไรเงี้ยบุ๊กเงี้ย แนะนำว่าอย่าไปเล่นเห็นป่ะมันยังมีสายโล่หรือสายหมัดบางตัวที่เราเล่นไม่ได้แต่ถามว่าตัวละครน้อยไหมน้อยครับถ้าเจอโซโลเล่นได้เจอบิ๊กมัมเล่นได้เห็นป่ะมันยังมีอีกหลายๆตัวที่เราเล่นได้และมีตัวที่เล่นไม่ได้ ดังนั้นมันอาจจะไม่เหมือนบุ๊กที่แบบตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเออเล่นตัวเนี้ย รับมือได้กับทุกตัวนะครับแต่ฮาคุบะรับมือได้เฉพาะตัวที่ไม่กันสถานะเท่านั้น เนี่ยแหละครับคือคำตอบส่วนถ้าถามว่าเปิดเล่นดีไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ทำไมเหตุผลเป็นดังนี้นะครับ คือในส่วนของฮาคุบะเนี่ย มันเล่นได้ไม่ยาวส่วนตัวผมมองงั้นปั่นและมันอาจจะไม่คุ้มผมมองว่าไม่ยาวเหตุผลเป็นดังนี้นะครับอย่าง patch ปัจจุบันเนี่ย ไอตัวที่กันสถานะได้แบบชัดๆก็คือแชงเขียวอันนี้แน่นอนอยู่ละแต่ผมไม่เชื่อว่ามันจะมีแค่ตัวเดียวผมเชื่อว่า meta ในรอบหน้ามันจะมีอีก เคลียร์ป่ะถ้ามีตัวกันสถานะมาเพิ่มอีกตัวและตัวนั้นคนเล่นแบบเข้าไปเล่นยังไงก็เจอทุกเกมอ่ะ ดังนั้นฮาคุบะของคุณจะเล่นไม่ได้ เนี่ยคือคำตอบนะครับอ่ะเผื่อมีอีกทำไมพี่พูดแต่ฮาคุบะอ่ะผมยกตัวอย่างเลยแล้วกัน อ่าสำหรับตัวโบอาโบอาโบอา ต้องเอาให้เคลียร์นะต้องเอาให้เคลียร์นะเวลาบอกอย่างตัวโบอาเนี่ยก็คือมีมันเก่งไหมมันเก่งนะ patch นี้ แต่ถ้า patch ที่กันสถานะได้โบอาก็เล่นไม่ออกทุกคนก็น่าจะเห็นภาพใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะเดียวกันครับดังนั้นหมายความว่า patch ไหนฮาคุบะเล่นได้โบอาก็เล่นได้ครับ เคลียร์ชัดเจนนะแล้วก็ณปัจจุบันสายวิ่งที่กันสถานะได้มันยังไม่มีแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าวันใดวันหนึ่งแม่งมาแน่ๆถ้ามีสถามีสายวิ่งที่กันสถานะได้ไปเล่นตัวนั้นอาจจะเหมาะกว่าเพราะว่าณ patch ปัจจุบันสายวิ่งทุกตัวแพ้ตัวสถานะหมดเลยครับอุตะเปลอสอากิวนะครับอะไรอะไรวะ อ่าเบกแมนคือคือคือมันหลายตัวครับตัวไหนที่มีสถานะคือสายวิ่งแพ้หมด ดังนั้นผมเลยเชื่อว่าวันใดวันหนึ่งต้องมีถ้าเจอตัวนั้นอ่ะค่อยปั่นตัวนั้นดีกว่าและเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามคลิปผมอะเนาะผมจะบอกว่าผม ใจผมอยากเล่นแบ็กแมนคู่กับโบอานะแต่โบอาเห็นป่ะผมผมยังมีแต่ไงเพราะว่ามันไม่กันสถานะมันเล่นค่าได้ไม่ทุกตัว ผมไปลองยกตัวอย่างบุ๊กทำไมผมเล่นบุ๊กอ่ะตอนนี้ผมเล่นโอเว่นใช่ป่ะทำไมผมไม่ปั่นบุ๊กแทนเหตุผลเป็นดังนี้เพราะบุ๊กที่ผมเจอตอนนี้แพ้อยู่สองตัว หนึ่งแคคเกอร์สองดอฟฟี่ แต่คำว่าแพ้ก็ไม่ได้แพ้หนักมากเลยนะถ้าแพ้หนักมากคือดอฟฟี่เพราะว่าบุ๊กทำอะไรแทบไม่ได้เลยแต่ว่าอย่างแคคเกอร์เนี่ยมันยื้อได้มันยื้อได้แต่ก็ไม่ได้แพ้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าขนาดนั้น ครับเคลียร์ป่ะมันมีแค่สองตัวคือตัวละครไหนก็ได้อะที่แพ้น้อยที่สุดตัวนั้นยิ่งน่าเล่นมากที่สุด เออคำตอบมันเป็นแบบนี้ครับดังนั้นก็เลยได้คำตอบเนาะโอเว่นเนี่ยแพ้ตัวสถานะทุกตัวเลยเห็นป่ะแต่บุ๊กมันไม่แพ้อ่ะเผื่อมีคนถามอ้าวเดี๋ยวแล้วอย่างดอฟฟี่กับแคคเกอร์ โอเว่นแพ้ไหมแพ้อยู่แล้วไม่ต้องถามสถานะไฟแคคเกอร์แม่งเด้งเด้งเลือดรัวๆดอฟฟี่แม่งยิงไกลๆโอเว่นทำอะไรไม่ได้เลยเห็นป่ะถ้าดอฟฟี่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ติดไฟอีก เห็นป่ะ คือมันไม่มันไม่ใช่ว่าบุ๊กแพ้แล้วโอเอ้ยมันไม่ใช่ว่าบุ๊กอะไรนะบุ๊กแพ้แล้วโอเว่นมันจะไม่แพ้มันก็แพ้เหมือนกันอ่ะแม่ใหญ่ล่ะโหแม่ใหญ่หนักเลยแม่แม่ใหญ่แพ้ทั้งแคคเกอร์ทั้งดอฟฟี่เลยเห็นป่ะเคลียร์นะเออเนี่ยมันมันก็เป็นอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในคำตอบนะบอกแล้วนะว่าไม่มีอวยนะครับส่วนถ้าใครคิดแย้งเห็นอะไรยังไงก็บอกได้แล้วก็สรุปเป็นดังนี้ละกันถ้าใครอยากสุ่มเล่นสำหรับตัวฮาคุบะจะสุ่มเล่นก็สุ่มแต่คุณเผื่อใจไว้ละกันนะครับถ้า มี สายวิ่งมาใหม่ผมผมเชื่อว่ามีอ่ะยังไงแม่งยังไงแม่งก็มีครับมันมาแน่แล้วก็อาจจะน่าเล่นกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำดังนั้นไม่แนะนำให้ปั่นเวลร้อย อันเนี้ยคือคำแนะนำนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีชอบจะเล่นก็เล่นไม่มีปัญหา